ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระหลวงปู่ศุข เนื้อตะกั่วฝังตะกรุดมาให้ชมอีกองค์หนึ่ง คือสำหรับพระหลวงปู่ศุขลักษณะแบบนี้ครับ ผมเองเคยทำไว้แล้วคลิปหนึ่ง เพียงแต่ว่าวันนี้ก็อยากมาบอกอยากมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ ว่าพระหลักร้อยในลักษณะแบบนี้ครับ เป็นพระที่น่าเก็บมากๆ คือผมเองเนี่ยก็มีไว้อยู่ไม่กี่องค์หรอกครับ เพียงแต่เรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ย มันฟ้องอะไรที่อยากจะบอกกับนักสะสมกับคนที่ดูคลิปผมนะครับว่า โอ้แบบนี้ท่านต้องเก็บท่านต้องหา ด้วยเหตุผลที่เช่าหาราคาหลักร้อยอะครับ ถูกมากๆ คือเป็นเนื้อตะกั่วที่ผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยเห็นแล้วต้องทึ่งเห็นแล้วต้องตกใจ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากพูดอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการฝังตะกรุดทองแดงแบบนี้ครับ คือถ้าใครที่ดูคลิปผมก่อนหน้านี้ หรือดูที่ด้านล่างที่ผมแปะลิงก์ของคลิปก่อนหน้านี้ไว้เนี่ยครับ ตัวตะกรุดตัวทองแดงที่ฝังด้านหลังเนี่ยครับ การสแกนโลหะเนี่ยพบเลยว่ามีโลหะที่มีความพิเศษ มีความหายาก มีราคาอยู่ในตะกรุดทองแดงนี้ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลเบื้องต้นอย่างนี้ครับว่าการหล่อเนื้อตะกั่วนะครับของพระลักษณะนี้ แล้วต้องกดตะกรุดทองแดงลงไปในขณะที่ตะกั่วยังร้อนอยู่ คำถามคือทำไมต้องทำให้ยุ่งยากครับ การสร้างพระเพื่อความเป็น วัตถุมงคล ไม่ใช่ขั้นตอนที่มีความพิเศษ จะไปทำให้ยุ่งยากทำไมครับ ในขณะเดียวกันความยุ่งยากตรงนั้นแล้วยังมีโลหะล้ำค่าหายาก คือถ้าใครที่ยังไม่รู้จักเรื่องของการสแกนเนื้อโลหะนะครับ อยากแนะนำให้ไปดูคลิปที่ผมเอากำไลนาคไปตรวจไปสแกน คือมันได้เปอร์เซ็นต์โลหะที่ชัดเจนนะครับว่านาคที่เรารู้จักกันเนี่ยครับกำไลนาคเนี่ยเปอร์เซ็นต์ทองคำเป็นยังไง แล้วมันตรวจเช็คเปอร์เซ็นต์ทองคำได้จริงไหม คือถ้าใครที่รู้จักแล้วเนี่ยผมก็อยากบอกเหลือเกินครับว่า พระลักษณะแบบนี้ท่านต้องมีท่านต้องเก็บแบบนี้ครับจับขอบ ให้ลูกให้หลานไม่เป็นภาระเขาหรอกครับ คือถ้าใครที่มองหาเรื่องของพุทธคุณเรื่องของพระดีราคาเบาผมมองว่าแบบนี้ท่านรีบไปเก็บเลยครับ คือถ้าเจอเนี่ยด้วยตะกรุดแบบนี้ท่านตั้งข้อสังเกตอย่างที่ผมพูดนะครับลองพิจารณาอย่างที่ผมพูดว่าจะทำให้ยุ่งให้ยากทำไมครับทำไมไม่ทำพิมพ์นิยมพิมพ์ประภามณฑลที่โอ้โหเล่นหงเล่นหากันเนี่ยครับไปทำพิมพ์แบบนั้นง่ายกว่าตลาดรองรับ เพราะฉะนั้นการสร้างพระแบบนี้ผมมองว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะมาทำขายทำอะไรกันหรอกครับเขาต้องการให้มันมีความพิเศษ แล้วการที่มีแร่ธาตุหายากราคาแพง พบอยู่ในพระลักษณะแบบนี้ท่านจะอธิบายยังไงครับถ้าใครยังไม่รู้จักเรื่องของอิริเดียมเรื่องของออสเมียมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนหรือใครที่ยังไม่รู้จักการสแกนเนื้อโลหะไปหาข้อมูลก่อนหรือไปดูคลิปที่ผมแนบไว้ก็ได้นะครับการตรวจในยุคใหม่เนี่ยมันทำอะไรได้เยอะแล้วพระในลักษณะแบบนี้เราตรวจเจอได้ยังไงคือเปอร์เซ็นต์ของอิริเดียมเปอร์เซ็นต์ของออสเมียมหรือแม้แต่เปอร์เซ็นต์ทองคำที่ตรวจพบเนี่ยครับคือใครจะต้องมาลงทุนอะไรกับพระที่ไม่ใช่พิมพ์นิยมเนี่ยเบื้องต้นเราคิดแบบนี้มันก็ไม่มีเหตุผลในการที่จะทำมาขายเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะอย่างละเอียดแล้วก็ดูเรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงครับว่าแบบนี้เราจะเห็นเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับหลวงปู่ศุขพิมพ์ประทานพรองค์นี้ครับคือพอเราเข้ากล้องสิ่งที่เห็นเนี่ยครับคือสนิมคือออกไซด์ของตะกั่วที่เห็นแบบนี้ครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับ พระสมเด็จเนื้อตะกั่วถ้ำชา คือลักษณะเนี่ยครับกายภาพเนี่ยค่อนข้างใกล้กัน สีของ สนิม ผิวที่เห็นความเหี่ยวย่น เห็นรอยตามุ้งแบบนี้เห็นไหมครับ นี่เราขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูง ดูตรงไหนมันจะเห็นความเหี่ยวย่นทั่วไปหมด แต่สิ่งที่น่าทึ่งอย่างที่ผมบอกคือ กายภาพ ได้อายุแล้วเนี่ย เรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะยิ่งน่าทึ่งนะครับ ใครถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมก็แนบไว้ให้ดูด้วยเนี่ย จะเห็นเลยว่าเปอร์เซ็นต์โลหะค่อนข้างชัด พระมีการปิด ทองคำเปลวแท้ แต่ยิ่งทึ่งเข้าไปอีกคือเปอร์เซ็นต์ของทองคำที่พบเนี่ยครับ มันมี แร่ในกลุ่มทองคำที่มีค่าหายากผสมอยู่ มันยิ่งน่าทึ่งเข้าไปอีกครับว่า เอ๊ะแบบนี้ไม่เก็บ แบบนี้ไม่หาไว้ในราคาหลักร้อยเนี่ยท่านจะไปเก็บพระแบบไหนครับ คือถ้ามองเรื่องของมูลค่าอันนั้นไม่ว่ากันครับแต่ถ้าคนที่มองหาความล้ำค่า มองหาความพิเศษ ในพระเครื่องเนี่ยครับ ผมแนะนำเลยว่า บูชาพระแบบนี้หาพระแบบนี้ไว้ครับราคาหลักร้อยอย่างที่ผมพูดว่าไม่เห็นเหตุผลเลยครับในการที่จะทำปลอมทำเก๊แล้วต้องทำพระสร้างพระ ที่มีความยุ่งยาก มีต้นทุนสูงคือไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรครับ ถ้าไม่ด้วยจิตศรัทธา ถ้าไม่ได้จะทำเพื่อให้เป็นสมบัติแผ่นดินเพื่อการสืบทอดพระพุทธศาสนาเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรเลยครับใครลองมีตรรกะที่ดีในการวิเคราะห์พระในลักษณะแบบนี้ครับว่าเขาจะสร้างมาเพื่ออะไรครับ นี่ครับผมพลิกให้ดูด้านหลังนิดนึง เห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยเรื่องของผิวเนี่ยก็ยังมีความสวยงาม คือจุดที่ผมบอกว่ามีการฝังตะกรุดเนี่ยครับ ต้องฝังตอนที่ตะกั่วยังร้อนอยู่ นะครับแล้วก็วางตะกรุดตรงนี้ลงไป ผมว่ามันไม่ได้เรื่องทำกันง่ายๆนะครับ การจะหยิบจะจับเนี่ย เล็กๆแบบนี้ไม่ได้ทำได้ง่าย แล้วยิ่ง การที่ผมเอาพระไปสแกนตรงจุดทองแดงตรงนี้เนี่ยแล้วเห็นโลหะมีค่าหายาก ผสมอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยผมก็มั่นใจเหลือเกินครับว่าการทำแผ่นทองแดงแผ่นตะกรุดเนี่ย จะต้องใช้ โลหะที่อยู่ในกลุ่มของ ธาตุกายสิทธิ์เนี่ย ผสมทำตรงนั้น คือถ้าเป็นพระเหรียญในยุคก่อนนะครับ ที่ใช้ทองแดงปั๊มเนี่ยเปอร์เซ็นต์ทองแดงมันจะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าสำหรับผมเองผมมองว่าแผ่นตะกรุด แบบนี้จะต้องทำต้องรีด ด้วย โลหะที่มีความพิเศษมากๆ คือลองไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยครับว่าสแกนทองแดงตรงนี้เนี่ยมันพบอะไร นะครับเรื่องของอิริเดียมมันคืออะไรลองไปหาข้อมูลตรงนั้นด้วยนะครับ นี่ฮะดูความสวยงามที่ผิวพระที่ผมบอกว่า โอ้โหมัน มัน สุดพิเศษนะครับ คือความเก่าความเหี่ยวย่นธรรมชาติมันมีให้เราดูแบบนี้ เดี๋ยวไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันสักนิดนะครับ องค์นี้นี่ผมสแกนเน้นตรง ตะกรุดทองแดงอะครับ สิ่งที่พบตรงตะกรุดทองแดงมีทองแดง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง มีตะกั่ว หนึ่งจุดแปดเก้าห้า มีทองคำ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม มีสังกะสี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์แปด มีดีบุก ศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่ง มีออสเมียม ศูนย์จุดสองศูนย์สาม ทศนิยมตำแหน่งที่สองนะครับ มีเรื่องของโรเดียมโครเมียมพลวง แล้วก็เหล็ก เห็นไหมครับที่ผมบอกว่า ผมสแกนตรง ตะกรุดทองแดงตรงนี้ ซึ่งไม่มีทองคำเปลวติดอยู่ แต่ผมพบเปอร์เซ็นต์ทองคำ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม ผมพบ เปอร์เซ็นต์ออสเมียม ศูนย์จุดสองศูนย์สาม คือสองตัวนี้เป็นโลหะที่ต้องบอกว่า สุดพิเศษ คือทองคำทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ตัวออสเมียมเนี่ยครับเป็นตัวบอกว่า มันคือความพิเศษของ โลหะยุคเก่าเพราะว่าโลหะยุคใหม่เนี่ยครับ เขาจะไม่มี พวกออสเมียมพวกอิริเดียมอะไรแบบนี้ปนมาแล้ว เขาแยกเขาสกัดออกไปเพราะว่ามันมีราคามันหายากกว่าทองคำอีกครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมี พระโลหะ แล้วท่านพบโลหะในกลุ่มทองคำ นะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำขาวไม่ว่าจะเป็นพาราเดียมไม่ว่าจะเป็นโรเดียม เป็นอิริเดียมเป็นออสเมียมอะไรแบบนี้ถ้าท่านพบเนี่ย มันคือความพิเศษ ของพระองค์นั้นเลยครับ คือถ้าจะมองว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ ที่ใช้ในการหล่อพระก็เป็นไปได้แต่ถ้าจะถามหาผมว่า เอ๊ะยุคนั้นสมัยนั้นเสาะหาแร่ธาตุแบบนี้ยังไงผมตอบไม่ได้ เพียงแต่ผมมองว่ามันไม่มีเหตุผลเลยครับที่ พระ ทำเทียมทำมาขายกันแล้วต้องไปหาโลหะล้ำค่าแบบนั้นผสมอยู่เนี่ยมันมันไม่มีหรอกครับ เพราะฉะนั้น อยากจะบอกอยากจะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งครับว่า พระที่ฝังตะกรุด ทองแดงแบบนี้ คือพระที่สุดพิเศษจริงๆ คืออย่างที่ผมพูดนะครับว่า นี่ คือพระที่น่าเก็บมากๆพระหลักร้อย นะครับแบบนี้ไม่เก็บพระแบบนี้โอ้โหจะไปเก็บแบบไหนครับ คือสำหรับ เนื้อพระโดยรวมก็คือเป็นพระเนื้อตะกั่ว นะครับผมไม่ได้สแกนที่ผิวมาผมสแกนแต่ตัวทองแดงตรงนี้มาเพื่อจะมาบอกเพื่อจะมาเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่า ความพิเศษของตะกรุด มันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงเปอร์เซ็นต์โลหะที่พบทั้งทองคำพบทั้งออสเมียมในทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งแบบนี้มันค่อนข้างชัด ถ้าใครที่ดูตรง ผลการสแกนนะครับตรงรูปดำๆจะเห็นว่าผมสแกนตรง ด้านสันของตะกรุด ทองแดงตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าพระแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมมากๆวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่ศุขได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ